ก่อนจะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ ตูนมีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากค่ะ กับ Benz NK Mid Year Sale สองพันยี่สิบสี่ ลดจัดหนักสูงสุดถึง ห้าแสน บาท ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อย ล็อตใหม่ราคาใหม่กว่า สองร้อย คัน พร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่าที่สุดแห่งปี ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้เลยนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ สนใจเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท คอม เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดเลยนะคะ และคันนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่าต้องจองให้ทันเลยนะคะ ราคาดีที่สุดเลยค่ะ กับ SLC สามร้อย AMG ได้สีขาวสุดสวย Option จัดเต็มข้างในเป็นเบาะสีดำแดงด้วยนะคะ และที่สำคัญราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครไม่ทันต้องเสียดายแน่นอนเลยค่ะ มีแค่คันนี้คันเดียวด้วยนะคะ ใครกำลังตามหา SLC สามร้อย AMG หรือเปล่าคะ วันนี้เข้ามาเป็นสีขาวค่ะ Option จัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า กระจังหน้าคันนี้เป็นแบบตัว Diamond Grille ค่ะ กันชนด้านหน้าเขาจะมีการเล่นสีระหว่างสีดำ high gloss นะคะ กับตัวโครเมียมตัดกันลงตัวมากๆ ช่องดักลมก็เป็นดีไซน์ที่สวยด้วยค่ะ ไฟหน้าเป็นระบบ Intelligent Light System นะคะ มีตัว Daylight ด้านในให้ เป็นโมเดลตัวปัจจุบันของตัว Roadster เลยนะคะ และสำหรับล้อของเขานะคะ นี่จะเป็นล้อลายเฉพาะของตัว SLC สามร้อย เลยค่ะ จะเป็นแบบตัวลายซี่สี two-tone bi-color ด้วยค่ะ พร้อมคาลิเปอร์เบรกของตัว AMG ส่วนล้อนะคะก็จะขนาด สิบแปด นิ้วกำลังพอดีกับตัวรถแล้วก็สวยมากด้วยค่ะ ตัวแก้มกระโปรงรถค่ะ เขาก็จะมี detail ตกแต่งมาให้เรียบร้อยทำให้รถมีมิติมากๆ หลังคาด้านบนของเขานะคะ จะเป็นหลังคาแข็ง hard top ค่ะ top ด้วยแก้วสีดำนะคะ และยิ่งตัดกับตัวรถสีขาวจะลงตัวแล้วก็ดูหรูหราสปอร์ตด้านนอกมากๆเลยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ ตัวรถเขาจะมีขนาดช่วงที่สั้นค่ะ เพราะว่ารถเป็นแบบ สอง ที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นการขับขี่นะคะ ก็คือจะสนุกมากๆเลยค่ะ และยิ่งได้เครื่องยนต์บล็อกใหม่หมดเลยนะคะ เป็นตัวที่พัฒนามาจาก เอส แอล เค แล้วค่ะ คันนี้ได้ขุมพลังเบนซิน สองพัน ซีซี นะคะ ได้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า และได้เกียร์ตัวใหม่ เก้า สปีดด้วยค่ะ ที่สำคัญอัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ และก็เป็นรหัสชื่อรุ่นใหม่ด้วยค่ะสำหรับด้านท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมไฟสีแดงพร้อมกับชุดแต่ง AMG ด้านล่างที่เป็น diffuser ปลายท่อคู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะว่าพื้นที่เก็บของเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวรถ Roadster แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีส่วนของตัว support หลังคาค่ะ เราสามารถเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันหลังคานั่นเองค่ะ พื้นที่เก็บของก็คือให้มาใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ตูนย้ำเลยนะคะว่าคันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ใครพลาดแล้วจะเสียใจมากๆ เพราะฉะนั้นต้องรีบจองให้ทันเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน คิว อาร์ Code มาสอบถามเจ้าที่ฝ่ายขายได้นะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือตัวเบาะค่ะ จะเป็นแบบเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเขามีตัวปีกเบาะที่สูงกว่าตัวเบาะทั่วไปค่ะทำให้เวลานั่งหรือว่าขับขี่นะคะ ก็จะยิ่งได้อรรถรสของความเป็นสปอร์ตมากๆเลยค่ะวัสดุเขาก็จะเป็นแบบ Nappa นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความนุ่มนวลมากๆ แล้วก็ generation ใหม่แล้วค่ะ ตัวเบาะจะเป็นสี Black and Red นะคะ สีดำสลับกับสีแดง ตรงสีดำก็จะเดินด้วยด้ายสีแดงด้วยนะคะ ก็คือแสดงถึงความเป็นสปอร์ตมากๆ รวมถึงแผงประตูด้านข้างก็เป็นสีแดงเช่นกันค่ะ และตัวคอนโซลตรงกลางนี้นะคะ จะเป็นตัวลายคาร์บอนค่ะ เพิ่มความหรูหราสปอร์ตให้กับตัวรถอีกหนึ่งอย่างนะคะ คันนี้มีฟังก์ชันนาฬิกา Analog Clock ให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Option ที่ต้อง add on เพิ่มเติมนะคะ ถือว่าคันนี้ special มากๆ ไม่พอแค่นี้นะคะ ไอคอนต่างๆ หรือว่าปุ่มกดคันนี้มีมาให้ครบทุกปุ่มเลยค่ะ ทั้งตัวเบาะ Heating Seat ปรับอุ่นร้อนของตัวเบาะได้นะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาปรับได้ถึง สาม ระดับเลยทีเดียวค่ะ ใครที่ต้องการใช้ฟังก์ชันของตัว Heating Seat นี้นะคะ ก็คือเขาจะปรับระดับอุ่นร้อนเพิ่มความผ่อนคลายได้เลยค่ะ ตัวเบาะก็คือปรับไฟฟ้า แล้วก็บันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ สาม ที่ทั้ง สอง ฝั่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีโหมด Dynamic Select ค่ะ ปรับรูปแบบการขับขี่ตัวรถนะคะ รวมถึงหน้าจอตรงนี้ค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ เป็นแบบจอสีฝังอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ การตั้งค่าตัวรถหรือว่าการใช้งานหน้าจอตรงนี้ก็คือควบคุมผ่านตัว controller กระทัดรัดมือมากๆเลยนะคะ แล้วก็ control ง่ายด้วยค่ะ รวมถึง signature อีกหนึ่งอย่างของรุ่น เอส แอล ซี นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ หัวเกียร์เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็เป็นแบบ เก้า speed ด้วยค่ะ มีโลโก้ เอส แอล ซี ติดอยู่นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ได้ถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า เพราะฉะนั้นการออกตัวหรือว่าอัตราเร่งสนุกมากๆเลยค่ะ แดชบอร์ดคนขับจะเป็นแบบตัวอนาล็อกค่ะ ผสมกับตัวดิจิตอลตรงกลาง สังเกตตรงแถบตรงกลางเขาจะเป็นลายแบบคาร์บอนด้วยนะคะ พร้อมพวงมาลัย AMG Multifunction ค่ะนี่ จับกระชับมือขับสนุกมากๆ มี Paddle Shift ให้ มี Multifunction ให้ครบเลยทีเดียวค่ะ และเวลาถอยเข้าซองนะคะ ก็ง่ายดายมากๆ เขามีกล้องถอยหลังโชว์ให้ด้วยค่ะ ความละเอียดคมชัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ และถ้าเกิดเราขับรถแบบปิดประทุนนะคะ ก็ยังมีไฟ Ambient Light ค่ะ ไฟส่องสว่างในห้องผู้โดยสารนะคะ ล้อมรอบตัวรถเลยค่ะ ให้ความหรูหราได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และถ้าเกิดคุณลูกค้าขับแบบเปิดประทุนแบบนี้นะคะ เราก็มีฟังก์ชันตัว Air Guide ให้ค่ะ ปิดไม่ให้ลมตีเข้าห้องผู้โดยสารสาวๆ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องผมจะปลิวหรือว่าของจะปลิวเลยค่ะ การเปิดประทุนของเขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วินาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าขับด้วยความเร็วช้าๆ ก็สามารถเปิดปิดประทุนได้ คันนี้ตุนบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆ ราคาดีมากๆ Option จัดเต็ม ใครกำลังตามหาอยู่รีบเลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ เอส แอล ซี สามร้อย AMG คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ หมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาที่สุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ปกติแล้วคันนี้เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท พิเศษให้เลยนะคะ กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้ให้คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ขอบอกเลยนะคะ ว่าต้องรีบจองให้ทันด่วนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ